สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเด็กก็จะมาพบกับคุณครูอ้อคุณครูเตยนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ ในวันนี้นะคะ เราเรียนในสัปดาห์ที่ 12 ในเรื่องที่ 4 แล้วนะคะ เรื่องที่ 4 ของเราวันนี้ที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ ว่าประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะเห็นไหมคะ
ตามภาพเลยค่ะเห็นไหมคะประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมถ้าสิ่งแวดล้อมนะคะอุดมสมบูรณ์นี่มีการดูแลมนุษย์ดูแลได้ใช่ไหมคะก็ดูแลธรรมชาติใช่ค่ะ
ผู้เห็นไหมคะ ผู้คนเขาก็จะเข้าไป
ธรรมชาติก็จะให้ ประโยชน์กับเรามีอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ค่ะมีป่าไม้เห็นไหมคะ
มีอากาศบริสุทธิ์นะคะ มองดูแล้วก็สวยงามนะคะตัวนี้ถ้าเราไม่ทำลายนะคะทีนี้มาดูไปงานต่อไปค่ะเห็นไหมคะประโยชน์ของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่นี่เขาก็ทำเป็นสวนสาธารณะ
สาธารณะ เห็นไหมคะ
ให้มีอากาศดีคนเราก็สามารถออกกำลังกายได
แล้วก็ไปนั่งชมไปนั่งทานข้าวพักผ่อนได้นะคะ
้ ใช่ค่ะพักผ่อน ใช่ค่ะ
ดูไปงานต่อไปค่ะเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้จะเป็นภาพทุ่งนาเลย เห็นไหมคะเขาก็เหมือนเขาจะเปิดเป็นร้านอาหารนะคะอยู่กลางทุ่งนานะคะคุณครูเขาจะขายเหมือนขายกาแฟขายชาอะไรอย่างเงี้ยชานมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมคะภาพต่อมาก็ครอบครัวเขาก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปนั่งทานข้าวกันนะคะ
ไปทาน ใช่ค่ะ อยู่ใบงานต่อไปนี่ใบงานนี้อยู่ที่หน้า17นะคะเด็กๆเรื่องที่4ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมค่ะ
ตอนนี้เป็นงานนี้นะคะ
คุณครูนะคะให้เด็กๆดูภาพและตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะว่ามีคำถามอะไรบ้างนะคะข้อที่1มีคนอยู่บนสะพานจำนวน กี่คน
เดี๋ยวคุณครูว่าจะนับนะคะ
เด็กๆก็จะนับ
1
1 2 ที่อยู่บนสะพานมี2 คนเด็กๆก็เขียนหมายเลข2 ลงไป
2 2 คนค่ะ 2 คนค่ะเขียนเลข 2 ค่ะ
ต่อมาข้อที่2ค่ะมีคนช่วยกันปลูกต้นโกงกางที่อยู่ในโคลนจำนวนกี่คน นี่เขากำลังปลูกต้นโกงกาง
ขอนับก่อนนะคะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะ1 2 3 4
4 5 6
5 6 7
7
8 9นะคะมีทั้งหมด
มีทั้งหมด9 คนเด็กๆก็เขียนเลข9ลงไปค่ะ
9คนนะคะ
สมมติข้อที่ 3 ค่ะ
ข้อที่ 3 ค่ะคุณครู
ให้เขียนนะคะเครื่องหมายถูก บนภาพประโยชน์ของโกงกางลงในช่องวงกลม
วงกลมแบบนี้นะคะตรงนี้นะเรื่อง
เด็กๆรู้จักต้นโกงกางป่าโกงกางไหมคะ
ไปให้เลยเป็นสีเขียวๆเลยสีเขียวเลยนะคะเขียวมาเลยนะคะ
ใช่นี่ ประโยชน์ของป่าโกงกางนะคะเมื่อปลูกแล้วก็จะทำให้มีสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยเป็นอาหาร
แล้วก็ยึด ในส่วนของยึดหน้าดินด้วยนะคะต้นไม้จะช่วยยึดหน้าดินเพราะว่ารากของโครงการเขาจะลอยอยู่นะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้มาดูใบงานต่อไปค่ะ
ใบงานนี้นะคะ
เป็นใบงานศิลปะค่ะ
ใบงานสร้างสรรค์ให้เด็กๆเขียนตามรอย เขียนตามรอยประระบายสีภาพ เด็กปลูกต้นไม้ให้สวยงามก็คือเขียนตามรอยประก่อนจะมีรอยประข้างบนคำว่าต้นไม้แสนรักพอเด็กๆเขียนตามรอยประเสร็จแล้วก็
ก็คือ ต้นไม้แสนรัก ระบาย
ระบายสีนะคะนี่เด็กสองคนนี้ช่วยกันดูแลธรรมชาติเห็นไหมลูกปลูกต้นไม้ค่ะ
ค่ะ เขาช่วยกันนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเลยชอบเลยทีนี้ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใบงานนี้ค่ะ
เป็นใบงานกิจกรรมโยงเส้นจับคู่ภาพต้นไม้ที่เหมือนกันนะคะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามเด็กก็จะต้องฝึกสังเกตว่าต้นไม้ต้นไหน
ใช่ค่ะ เหมือนกันใช่ค่ะ
ที่เหมือนกันนะคะตัวนี้เด็กๆก็ลากเส้นจับคู่ได้เลยนะคะส่วนใบงานนี้ครูว่าเด็กๆทำได้นะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูใบงานตัวนี้ค่ะใบงานเสริมทักษะตัวนี้นะคะจะเป็น
ลากเส้น
ต่อจุด
ต่อจุดภาษาอังกฤษนะคะตัวพิมพ์เล็กนะคะและระบายสีด้วย
A ถึง Z เห็นไหมคะตัวนี้
นี่ ตัวนี้เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูคุณครูจะแปะให้นะคะให้เด็กลองฝึกดูแล้วก็สังเกตดูตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลด้วยนะคะหลังจากทำงานเสร็จแล้วนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ครูเตยครูอ้อก็สอนจบแล้วเดี๋ยวคุณครูจะแปะคลิปการลากเส้นต่อจุดภาษาอังกฤษ A ถึง Z ให้นะคะตัวพิมพ์เล็กนะลูกนะสำหรับวันนี้ครูเตยครูอ้อก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ